ดีบอกเลยว่ะ
ตายโหงนี้ ไอ้ชิงเปรตก็ไม่ได้เปรตเลย เกือกอาทุน ถึงมึงว่าเด็กเปรตสองตัวอยู่หัวกู มึงว่าไม่คุ้มเลย เด็กเปรตไม่ได้เปรตได้เลย ไม่คุ้มนิดเดียว แต่ถึงมึงเลย เด็กเปรตที่มือนี่ ไม่ได้อุบาทว์ได้จนมือกูเลยเดียว
น้องสาวพี่ น้องสาวพี่
กูเลยไม่
ก้าวหน้ากูเลยวัน
ไม่รู้ใคร
อีเพน ใจเย็นๆ ก่อนที่เพน เออ
บอกดี ป่านนี้ตาย ตาย
อย่าว่าแต่มึงเป็น เฮ้ย เอาเก้าอี้มานั่งกัน
เออ น้องเพนนั่งก่อน
ใจร่มๆ เพน
ร่มๆ คืออันนี้เจอได้เจ้านี่
ไม่มีใครเอา
อย่าให้กูรู้ว่าใครเอาเปรียบเลย ได้เดี๋ยวดูเต่านี้นะ
เพื่อน เพื่อนนั่งก่อน
อย่าให้ดูนะ
ปีมึงเป็น
ว่าคนเก้าเก้ากูเจอได้เจ้า
ว่าจริงเปรตอีเพน เออ
เออ เปรตตัวนั้นมันเอาไป
ร่มเพื่อน
มันมา
เพนร่มเพื่อน ร่ม ร่ม ใจเย็น
มึงว่าเด็กเปรตนั่นมา
ร่ม เพน
ร่ม หัวกูมันอยู่สองคนเลยนะ มันว่าล่าว่าเลยแต่มันโมด
เงียบไปหมดเลย เล่นมาทั้งเรื่องแล้วไม่ได้แหลงสักคำทีวันนี้ ค่าจ้างจ่ายเย็นแก้วเดียว
ก็จะรู้ไหมเอาไปนั่งตรงพื้นนั่นแหละ เจอลูกบักไปเลย ไอ้พวกผู้ชายแหลงเลยไม่รู้ว่าฟันเยี่ยวใส่ตู้เสื้อผ้า แถมน้ำลาก็ไม่ได้ ไม่ได้แดะอะไรเลย
กูก็ไม่ได้เลยที
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ได้
ใจเย็นก่อน
บอกว่าหนุ่ยอะนะหนังเหมือนขี้หมา
กำนันโอ้
ลั่น
โรงเรียนมาเห็นแล้วเว้ย ลาเรียนมา
เอ้ย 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 เอ้ย